อ่ะก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ เพื่อน YouTube เพื่อน Facebook แล้วก็ เพื่อนร่วมโลกทุกท่าน <laughs> แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ วันนี้ก็ ค้างเราอยู่หมากมาตรฐานเดินก่อนพบหมาก หมากกองโจรเดินก่อนนะครับพบหมากมาตรฐานเดินหลังนะครับ เดินให้เข้าความหมายเลยแล้วกันง่ายดีนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ ปึ๊บนะครับ ไป มานะครับ <coughs> ก็จังหวะนี้เมื่อวานผมค้างตัวไหนไว้ไปนี่ปึ๊บนะเข้ามาแต้มนี้นะที่ยังไม่ได้บอกมีอยู่แต้มเราก็ขึ้นนี่เลยครับปึ๊บนะครับนะ อะไรเงี้ยเขามานี่ปึ๊บใช่ไหมเราก็ปิดนี่นะครับยังไม่ได้บอก เขามานี่ปึ๊บแล้วเขากินเลยครับจังหวะนี้เขาไม่มีตัวเดินนะสมมติว่าเขาเปิดแต้มนี้เรากินเลยถ้ามากินนี่เรากินตัวนี้อีกเขามานี่เราเข้าฮอตเลยครับไป เขามาแล้วเขาฮอต นะครับชนะง่ายเลยแต้มนี้ปึ๊บต่อครับจังหวะนี้ต่อนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อไป ไม่มีตัวเดินครับหมดละ เดินได้ตัวเดียวนะครับยังไงก็แพ้แน่ ก็ทำไง แล้วก็เอาฮอตมาปิด หมดตัวเดินแล้วทำไงก็เดินมา24แล้วก็ดึงฮอตมานะครับนี่กิน3ต่อโชว์สาวซะหน่อย อันนี้ก็ชนะง่ายๆนะครับแต่นี้ก็ไม่ยาก ตอนนี้สมมติว่าเขาไม่มาทางนี้บ้าง นะ ปึ๊บ เอาไปเข้ามาเราปิดเขามานี่เข้ากิน เอาเขาปิด จังหวะนี้ปิดปุ๊บเรามานี่เลยนะครับจังหวะนี้เขาก็ไม่มีตาเดินเขาก็ต้องเดินมานี่เอาเรากิน เขาเปิดมาอีกอ้าวเราก็หนีดิ นะครับกิน กินเขาเปิดออกอีก กินเปิดมา ก็โอ้ยมากเหลือตั้งเยอะแยะปล่อยให้เขากินไปเลยนะครับไม่ต้องเดินเสียเวลาปุ๊บให้เขากินปุ๊บแล้วก็เอาฮอตมาจับแค่นี้จบนะครับเดินไหนก็แพ้ง่ายเลยจังหวะนี้นะก็ กินมาก็แพ้เลยนะครับนะไม่ยากไม่ยากอันนี้ง่ายๆง่ายๆต่อ แต่นี้ผ่าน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 สมมติว่า ปุ๊บมานี่เข้ามาปิด แต่นี้นะ มาทางนี้บ้างเอาเรากินเหมือนเดิม เขา คือถ้าเขาทำแบบนี้นะเราก็กินเหมือนเดิมถ้าเปิดมาเราก็กินแบบเก่าความหมายเก่า นะเป็นความหมายเดิมนะครับ เขาก็เดินได้อยู่เหมือนเดิม เราก็ต่อเหมือนเดิม ก็จะเข้าความหมายเดิมนะครับ เขาก็จะเดินได้แบบเก่าเราก็มานี่ผลสุดท้ายก็ต้องออกมันก็ติด3เหมือนเดิมนะพอเดินไปที่อื่นก็แพ้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับยกเว้นแต่เขาจะเดินทางนี้นะเดี๋ยวกันนะ อันนี้ค้างแต้มเมื่อวานนี้ไว้นะครับ เขามานี่ปุ๊บเราเขากินตอนนี้เขาต่อ อย่ากินไปทางนี้นะ ให้กินตัวเดียวเขากินมาปุ๊บเราไป จังหวะนี้ <coughs> ก็ เดินสมมติว่าเขาปัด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  ปัดแล้วก็ กินสามเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ออกมาปุ๊บ เขาไม่มีตัวเดินเข้าปุ๊บเราไปปิดปุ๊บเขาไม่มีตัวเดินหมดละมานี่ก็ไม่ได้เรากิน <laughs> ก็เดินฮอตออกมาแล้วก็ไปฆ่าฮอต ก็แพ้เลยเพราะมานี่ไม่ได้แล้วดึงกลับมา ดึงกลับมามันก็สบายสบายกินแบบง่ายๆนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาดึงกลับมาก็เหมือนเดิมแล้วแต่คุณจะกินเลือกกินเอา นะครับเขาก็ต้องกินเบี้ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้แพ้เร็วนะครับถ้าเอาฮอตกินก็ช้าหน่อย เอาฮอตกินก็ช้านิดนึง ก็เหมือนเดิมนะครับแพ้ช้าแพ้เร็วแพ้เหมือนกัน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผลสุดท้ายก็ต้องได้เข้าฮอตก็ฆ่าฮอตก็แพ้ ถ้าเดินไปที่อื่นก็แพ้หมดนะครับนะก็ เดี๋ยวนะมีอีกที่ที่นึงเดี๋ยวจะบอกไม่หมดเดี๋ยวชนะไม่เป็น <coughs> มานี่ปุ๊บเราเข้าไปเข้ามาเราปิด เขามาเรากินเขาต่อกิน กิน กินเขามานี่เราไป เขามานี่เข้าฮอต เขามานี่ ปุ๊บเราขึ้นนี่เขาขึ้นนี่เราปิดบังอันนี้ชนะหมดเลยนะครับเดินไหนก็เลือกเอา จับไหนจับไหนแพ้หมดนะครับจับเจนนี่เอาก็ปล่อยเลยคิดปุ๊บปุ๊บ กิน อันนี้ก็ไม่ยากไม่ยากนะครับที่เหลือก็ไปเขี่ยดูง่ายมากนะครับชนะนะครับง่ายๆเลย เอามาดูแต้มที่จะ บอกกันอีกแต้มยากนะครับ เอามาดูกันแต้มนี้นะครับ แต้มนี้ก็ไปดูว่า จังหวะนี้เรา ทำคลิปของฮอตอยู่ แต่ จังหวะนี้นะครับมาดูแต้มที่ค้างกันไว้ มาดูแต้มที่ค้างกันไว้ <coughs> ตอนนี้เขาเดินถูกแล้วนะ ปึ๊บ มาเรามา ไป เรามานี่ก็ เขามานี่ปึ๊บอันนี้เขาเดินถูกนะ มานี่แต้มอื่นบอกไปแล้วนะคลิปหนึ่งอันนี้คลิปสองนะครับนะ เขามานี่ปึ๊บเราออกนี่ แต้มอื่นผมบอกไปหมดแล้วมานี่บอกไปหมดแล้วนะครับในคลิปหนึ่งไปไล่ดูตอนนี้มาดูคลิปที่สองคลิปนี้เขาเส้น นะครับแล้วเขากินนะครับ จังหวะนี้ให้เราเดิน ปิดนะครับแต่ถ้ามันนี้แพ้เร็วนะ อันนี้ เราก็ปล่อยให้กินเลยถ้ามาแต้มนี้กิน แล้วเราเข้าฮอตนะครับ นะครับเขาก็ไม่มีทางเดินเขาก็เข้าฮอตปุ๊บเรากินเลยนะครับ หลังจากกินเขาก็จะมาสมมติว่าเขามาจับนี่เราก็ไม่สนเราเข้าฮอตไปเลยนะครับ เพราะว่าเขากิน2ไม่ได้แต้มเนี้ยนะครับ สมมติว่าเขามานี่ ถ้าเดินมาสมมติว่าจะเดินออกตัวนี้มากิน2เราใช่ไหม เปิดออก เราปล่อยเลยครับแต้มนี้ให้กินเลยอันนี้เราก็ยังชนะนะ ชนะง่ายอยู่นะครับเพราะว่าหมากมันเหลือเท่ากันละ แล้วเราก็ เหลือหมาก4เท่าแล้วมีฮอตโอ้สบายมากเดินไหนก็แพ้หมดเลยนะครับนะแพ้หมดเดินหรือไม่เดินออกมาก็แล้วแต่เรามาจับตรงนี้ก็ชนะหมดนะครับไม่ยากที่เหลือก็ไปเดินดูนะครับไม่ยากนะแต้มเนี้ยสมมติว่า <coughs> มาไล่กินปุ๊บเราเปิดออกกิน เรากิน เข้าเรากิน คือมันไม่มีตาเดินอ่ะจะเดินไหนสมมติเข้ามานี่ เราเข้าฮอต จะเดินไหน <laughs> ยิ่งมุดเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่สนนะเราก็เดินไปธรรมดาเนี่ยนะครับเขาจะเดินไหนอ่ะคือจับไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ ผลสุดท้ายก็เดินอ้อมออกมาแล้วก็ คือเราล่มได้ตั้งแต่ วิธีไหนก็ได้นะล่มแบบไหนก็ได้นะครับนะ ทิ้งล่มจังหวะไหนได้หมดนะครับหลายจังหวะเหลือเกินนะครับก็ หมากมันเยอะกว่ากันด้วยหมากเราหมาก5ตัวเขา4ตัวยังไงเราก็ชนะนะครับ ก็ไม่ยากไม่ยาก นะครับไปเดินดูนะครับอันนี้ก็จะผ่านแต้มนี้ถือว่าง่ายนะครับมันก็จะมีแต้มยากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มาดูใหม่นะ ปึ๊บ มาปึ๊บ มา เราไป เขาเส้น นะครับเขากินเราปิด มานี่รู้แล้ว มันแพ้ง่ายเขาก็จะมา23จังหวะนี้มา23เราขึ้น37นะครับพอ37ปุ๊บเขาไม่มีตัวเดินละคือเดินพวกนี้เราเข้ากินก็ชนะเลย เขาก็จะเดินมา16อันนี้เราเส้นแล้วครับ แต่ดูเหมือนเรามันไม่มีทางไปนะใช่ไหมแต่เราชนะนะครับเราเส้นไป นะครับ ปุ๊บ แล้วเราเปิดกินเลย อ่ะคนเขาหัวดีเขาเขี่ยมานะครับเขาแกะมาเพื่อจะมาเล่นกับพวกเราใช่ไหมเขาเปิด เอากินกิน กินอ่ะตอนนี้เราอย่าเข้าฮอตนะเดือดร้อนนะแพ้เลยนะครับปล่อยเขากินเสร็จเลยนะเพราะฉะนั้นก็ ปิด เอ้ยโทษที <laughs> ปิด ปิดให้เขากินปุ๊บ เอาเข้าฮอตเลยครับ เรียบร้อยเลยนะครับหนีตาไหนนะครับหนี3ไม่ออก สมมติว่าเข้านี่เปิดเลยกินเลือกกินครับกินตัวไหนก็แล้วแต่ แพ้หมด ความหมายเดียวกันเอาฮอตกินก่อนเอาเบี้ยกินก่อนไม่รู้แพ้หมด นะครับความหมายเดิมนะครับนะเอาถ้าเอาฮอตกินก็เหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าความหมายเดิมนะครับความหมายเดิมเพราะฉะนั้นเขากินไม่ได้ ปุ๊บ เข้ากินไม่ได้ทำไงเอาเดินตอนนี้เดินตอนนี้มันก็ติด3มันก็แพ้อยู่แล้ว นะครับ กินไปตกฝั่งโน้นนะ <laughs> กินมาตกฝั่งนี้เดือดร้อนก็ 4-2 ก็ไม่ต้องไปพูดชนะแน่ๆปึ๊บ ไป ปึ๊บ ไป อ่ะทำวิธีนี้บ้าง วิธีนี้เรากินนี่เลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้ก็ หมากอยู่ระดับเดียวกันด้วย ก็แล้วแต่ท่านจะเดินไหนแล้วแต่นะ แล้วแต่ นะครับ 3-2 ก็ ตอนนี้จังหวะนี้เขาไม่เอาละ มานี่ปุ๊บเราเส้น ปุ๊บ เปิดออกเมื่อกี้เปิดจังหวะนี้ไม่เอาละ มานี่เรากิน <coughs> เอ้าตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เขามานี่ปุ๊บเราเส้น ปุ๊บ เปิดออกถ้าเขามานี่ปุ๊บเอาเรากิน เขาจะทำไงเขาไม่มีตาเดิน ถ้ามานี่ก็กินสองมันเฉยๆเนี่ยอันนี้หนักเลยเนี่ยอันนี้อาการโคม่าเลยไม่มีตาไปเลยตาย คือเข้ามากินนี่ก็คงไม่ได้กินอะไรนะครับ เราก็เดินหนีไปธรรมดาเนี่ยไม่ได้กินสักตัวไล่ไปก็ไปเข้าฮอตเฉยๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็ อันนี้น่าจะแพ้ง่าย ถึงมันไม่มีตาเดินเนี่ยเอาเข้ากินก็มันก็ต้องเข้ากินเนี่ยไปทำยังไง เขาไม่มีวิธีทำไล่กินก็ไปเฉยๆนี่แหละ ไล่ก็ ไปเฉยๆนี่แหละนะครับ หรือยังไงไล่ไม่ไล่ไม่ไล่เราก็จะเข้าไปกินอยู่แล้วจะเดินเบี้ยมายังไงเราถึงคุณไม่ไล่เราก็ไล่เขาอยู่ดีใช่ไหม ถึงว่าเรามาไล่เราก็จะไปอยู่แล้ว <laughs> ถึงจะมากินคนละตัวก็ไม่มีผลนะครับ <laughs> มันจะไปเหลืออะไรละหมากไม่เท่ากันใช่ไหม มันหมากเหลือตั้งเท่าไหร่อ่ะมันจะไปรอดไหมล่ะ <laughs> ก็เดินมาแค่ นี้ก็ชนะละนะครับเขาจะเดินไหนเขาก็ไม่รอดเดินไหนหมากมันเยอะ 5-4 นะครับเราก็ดึงฮอตกลับมายังไงก็ชนะนะครับนะ หรือจะดึงไปฝั่งไหนก็แล้วแต่นะเขาเอาฮอตออกมาก็แล้วแต่ นะครับเอาออกมาก็แพ้หมดนะครับนะ ก็ไม่ยาก จังหวะแบบนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับ คือมันชนะแน่นอนไง หมาก 5-4 เนี่ย พูดง่ายๆคือถ้าเรามาไล่กินนี้ก็ยังชนะ ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ จะหลบไปไหนก็แล้วแต่นะครับก็ยังไงถ้าเรามันชนะแน่ๆนะมันเหลือไม่เท่า นะครับคุณจะเดินไหนก็แล้วแต่ นะครับทำยังไงก็ไม่รอด สมมติว่า เปิดออก มากิน มานี่โดนสองเอารู้แล้วไม่มาเส้นนี่ มานี่ ใช่ไหม วันนี้เรา เข้าฮอต ไม่มีวิธีทำนะเนี่ย ถ้าเข้ากินนี่ก็ไม่ได้ได้ไหม <laughs> ได้หรือเปล่า เพราะว่าเข้ากินนี่เราเข้าฮอตเลย นะครับ กินปุ๊บเรามาจับกินเนี่ย ท่านจะเดินไหนอะใช่ป่ะ เดินนี่ก็จบข่าวค่าฮอตแพ้แน่นอน ถ้าไม่เข้าฮอตไปไหนอะ ถ้าไม่เดินไปนี่จะเดินไหนแพ้อยู่แล้วมานี่อะ มานี่ก็เหมือนเดิมนะครับให้กินเลย ให้กินเลย มันจะเหลือไหมล่ะเนี่ย มันก็เหลือหมาก3-2อีกก็แพ้อีกนะ หรือจะ มันไม่มีความหมายนะฮอตตัวนี้เพราะเรามาไล่นะ เพราะว่าดูตรงนี้นะเข้านี่เราเข้านี่ปุ๊บเรามาไล่ ออกมาทีนี้มันก็ความหมายเดิม เพราะเราก็แย่มัน เอาให้มันรู้เรื่อง <laughs> กินไปทางไหนก็แล้วแต่เราชนะแน่ๆแหละ นะครับ ชนะแน่นอนมันไล่ดิไล่กินเลย <laughs> ยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับนะมันหมากไม่เท่ากันหมากไม่เท่า หมาก3-2หรือว่าจะเข้าตาไหนหรือเปล่าเปลี่ยนตาเข้าไหม เปลี่ยนตาเข้าหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนตาเข้าเหรอ เปลี่ยนตาเข้าอ่ะเปลี่ยนตาเข้าเราเข้าตานี้ พอกินปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บให้กินเลยเรานักเลงกินเลยเราปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยอีกไม่มีตาเดินเดินมาก็โดนสองต่อ <laughs> จบข่าวอีก อันนี้ก็คือแพ้นะครับเพราะฉะนั้นเอาวิธีใหม่อีกสิ <laughs> นะครับ เอาวิธีใหม่อีกนะ เริ่มเดินใหม่ยังไม่ยากเลยปุ๊บ ปุ๊บไม่ยากเหมือนตั้งลงสีครับเอามาไป เส้นปุ๊บ ปุ๊บไป มานี่ ไป มาเอาเส้นปุ๊บเปิดออกเอาจังหวะนี้มานี่บ้างปุ๊บ กินเปิดจังหวะนี้บ้างปุ๊บ เปิดออกเอาปิดเหมือนเดิมครับจังหวะไหนผมไม่สนนะเข้าฮอตเหมือนเดิม คุณจะเดินไหน ถ้าเดินนี่ก็เรากินหมากไม่เท่าตลอดอ่ะหมากเราจะได้เปรียบตลอดเราชนะเหมือนเดิมนะครับ5-4เดินไหนก็ชนะ ไปเดินดูได้ไม่มีแพ้สมมติว่าเข้านี่ ไปแล้วครับ เข้าไหน นะ กินนี่ไม่ได้นะกินนี่ปล่อยเลยนะครับฆ่ากิน2เลยจบข่าวอีกเอาไปไหนอะ ไม่ยากนะไปเดินดูได้นะครับสมมติว่าเอามานี่ปุ๊บเราไป เข้านี่นะครับเข้านี่แล้วก็ไปเข้าธรรมดา ก็เดินไปเข้าฮอตธรรมดาก็ชนะนะครับทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย จับไหนก็ไม่ได้ เอาเข้านี่ก็ไม่ได้เอาเข้านี่ เข้าก็ได้แค่เข้าแล้วก็ไปเอาลำเลียงมา ลำเลียงมาลำเลียงเอาเข้าฮอต ทำไง ดึงมาไหมยังไง <laughs> มันก็แพ้หมดนะครับนะมันจะฆ่าฮอตเอาดึงฮอตออกมาไหมหรือจะ แล้วแต่ไปเดินดูนะครับไปเดินดูเอามาบังก็ได้เอามาบังก็ได้ให้ดีที่สุดให้บัง คือยังไงมันก็แพ้นะครับนะ ไป นะครับจะเข้าไหม เข้ามานี่ก็มาอุดกันนะตายนะหรือจะมาทางนี้ก็เสร็จอีกนะมาทางนี้ นี่มาแย่นี่อีกคือยังไงมันก็เสร็จหมดหมากไม่เท่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ยากไม่ยากไปเดินดูได้นะไม่ยากเลย หรือว่า วิธีนี้ไม่น่าจะผ่านใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนวิธีการอีกเขาเก่ง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ก็คือมันสนุกนะแต้มนี้นะครับเราไป เส้นปุ๊บ กินเราปิด มา23เราไป37จังหวะนี้เขา R16 เราเส้นปุ๊บ ปุ๊บ เราเข้าฮอต21เขาเส้นต่อเขาเก่งหัวดีเอากิน จังหวะนี้เราเข้ามา12ปุ๊บเราเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเราเข้าไปนี่โดนเลยนะครับเราหนี3ไม่ออกนะครับ หนีไม่ออกเลยถ้าเราเข้าฮอตนี่ก็โดน3ต่อเลยนะครับ โดน3ต่อแล้วเล่นยากเลยนะเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ชนะเขาแล้วเป็นรองเลยล่ะตอนเนี้ย4เท่าแล้วเป็นรองด้วยจะแพ้ด้วย นะถ้าเกิดว่าไม่ให้กิน3อ่ะ ไม่เข้าฮอตก็เดินไปหลบ มันก็เหมือนเดิมอ่ะเขากินธรรมดานี่แหละ เขากิน2ธรรมดาเนี่ยเขาก็ดึงติดชึ่งไปติดชึ่งมาท่านก็ตายแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นแต้มนี้ มันก็มีวิธีการแก้อยู่นะครับ เอามาปุ๊บเราเส้น ปุ๊บ เปิดออกเขาเส้นปุ๊บปุ๊บเขามาจังหวะนี้เราเส้นต่อมาเนี่ยเราก็หัวดีเราระดับนี้แล้วใช่ไหมให้กินปุ๊บเขากิน ตอนนี้เขาไม่มีวิธีการนะครับเขาก็ต้องเข้าฮอต เรากินครับ สมมติว่าเขาเข้าตา3ปุ๊บ เข้าตอนนี้ เราเปิดเลยครับเปิดเลยเลือกกินเขาไม่กินทางนี้หรอกมันง่าย เรากินแบบหมูหมูเลยทางนี้เรียบร้อยเลยออกนี่ไม่ได้ตายแพ้เลยกินแล้วแพ้เลยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกินมาทางนี้เปิดออกเขากินมาทางนี้ กินมาทางนี้ก็ไม่สน กินอีก โดนอีก แพ้ <laughs> เลยไม่มีตัวเดินเดินได้ตัวเดียวเดินมานี่ก็กิน เดินมานี่ก็โดนสองทำไงอ่ะเดินตัวนี้เราก็เข้าฮอตปั๊บ เดินมานี่ก็ดึงฮอตออกมา <laughs> มันโคตรง่ายเลยใช่ไหม มันนี่ก็ดึงฮอตออกจบครับนะครับง่ายๆสบายๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าตอนนี้ทำจังไดใช่ไหม เส้นปุ๊บมานะครับเราเปิดออกเขาเส้นปุ๊บ มาเราเส้นเหมือนกันเราเก่งเราก็ต้องเส้นอีกไปเขามาเรากิน เมื่อกี้เข้านี่แล้วไม่เข้าแล้วตอนนี้นะครับเข้าตอนนี้บ้าง เข้าตอนนี้ก็มันไม่มีตาเดินนะจะเดินไหนชี้ให้เดินหมดกระดานไม่มีตาเดินมาเดินเนี่ยเราก็เข้ากินตัวนี้ เดินหน้าไม่ได้นะกินสองนะแย่นี่ก็ไม่ได้เอาฮอตกินนะครับ ก็ต้องเดินหลบ เดินหลบแล้วก็เดินเบี้ยขึ้นไปจบข่าวนะครับ สมมติว่าเขาแย่ตัวนี้นะครับเราอย่ากินไปแบบนี้นะมันเล่นยาก เพราะว่า เขากินนี่ได้ใช่ไหมมันก็กลายเป็นเล่นยากใช่ไหม เรื่องอะไรเรากินเลย แย่มานี่กินให้เขากินไปเลยสองอ่ะนะครับ แล้วเราก็กินสามคืนอันนี้หนักหนาสาหัสกว่าเดิมอีกเยอะ นะครับกินแบบนี้ง่ายกว่า ก็ มันไม่มีตาเดินอ่ะจะกินหรือไม่กินนะครับเราเปิดไปปุ๊บเขาจะเดินไหนมันไม่มีตาเดินนี่ เอานี่ก็ไม่ได้เราเอานกตัวนี้กิน <laughs> ทำไง หรือไม่เดินเอาไม่เดินดึงฮอตออกมา ใช่ไหม ดึงฮอตออกมา เอ๊ะ ถ้าดึงฮอตออกมาแล้ว แล้วเขาจะเดินไหนล่ะ <coughs> เพราะว่ามันดึงฮอตออกมาแล้วเราก็เอาฮอตมาไล่นี่ดิ ใช่ไหม เขาจะเดินไหน <laughs> เขามานี่ ถ้ามานี่ นะถ้ามานี่นะ แล้วก็ เดี๋ยว นะ ถ้าออกมานั่นแล้วเขาจะเดินไหนตัวถ้าเราปิดตัวนี้ ปิดไหนปิดนี่ทำไง มันไม่มีตาเดินนะน่าเห็นใจเขานะเขาก็ต่อเอาปะต่อ กินนี่ กินนี่ แย่อีกที่นี่ นะครับกินนี่กินก็เรียบร้อยอีก หรือว่าเอาเบี้ยกินเบี้ยกิน ก็โดนอีก ก็โดนไหนมันก็จะแพ้หมดนะครับนะ ก็ไม่ยากนะอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะนะครับนะ อันนี้น่าจะ เข้าใจละ ไม่ยาก เอามาดูอีกแต้มหนึ่ง อันนี้แถมก่อน EP นี้พี่ใจไม่เอาเยอะแล้วเพราะผมตื่นเดี๋ยวจะลงไปดูงานสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ เป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆไม่ได้ทำอะไรนะเป็นบริษัทรปภเล็กๆนะก็จะได้ไปตรวจนู่นตรวจนี่บ้างลงมาทำนู่นนี่นั่นบ้างครับพอสองนู่นนี่นั่นก็เป็นเจ้านายของตัวเองอยู่ แต่ว่า เราก็ต้องบังคับตัวเองนะมันเวลามันยุ่งมันก็ยุ่งนะครับ มันไม่มีวันหยุดที่แน่นอนแต่เราอยากหยุดเราก็หยุดได้เลยนะครับ ก็เป็นของตัวเองเราก็ไม่มีใครบังคับเราได้เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องมีเวลาที่เราจะต้องไปดูนู่นนี่นั่นบ้างดูคนเรียบร้อยนะครับ เอามาดูกันว่า ผมยังเดินไหนวะ <laughs> ผมเดิน โจรก่อนอยู่เนาะ เดี๋ยวมีแถม ปึ๊บปึ๊บมันมีเยอะนะจะค่อยๆค่อยๆบอก แต่นี้ถ้าเกิดเขามานี่อันนี้เราต่อนี่เลยนะครับนะอันนี้น่าจะบอกไปแล้วแถมอีกนิดนึงนิดนึง นะครับนิดนึง ปึ๊บ เขามาเอาไป จังหวะนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ กินกินเรากินนะครับเขามา เสมอกันนะครับแต้มนี้ก็จะแถมให้อีกนิดนึง กินเรากิน กินเรากิน <coughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยเขาเข้ากินปุ๊บเราปิดแหมกินปุ๊บเราเข้าฮอตรีบรีบรีบ เขาก็จะทำยังไงล่ะ กินก็ต้องกินนะใช่ไหม เขาก็ต้องให้เรากินเขาหนีไม่ออกนี่เขาก็ดึงออกไปเราก็กินนะครับอันนี้ก็เสมอกันแล้วนะครับเขาก็จะดึงมาก็แล้วแต่เราก็ดึงไปเขาก็มาก็แต่ ก็เสมอกันอยู่แล้วนะครับนะเขาจับไหนแล้วก็ไปเข้าฮอตแต่ว่าเขาจะต่อกันก็เสมอกันธรรมดานี่แหละและเล่นวิธีอื่นก็เสมอนะครับนะ เล่นวิธีอื่นก็เสมอกันนะ <coughs> เล่นวิธีอื่นก็เสมอ แล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่งแถมอีก อันนี้พอคร่าวๆนะฮะมันมีหลายวิธีนะที่เสมอแต่ก็บอกไปพอคร่าวๆมีอีกวิธีหนึ่ง ก็มีถามมาเหมือนกันแต้มนี้บอกอาจารย์แต้มนี้มันเดินออกหางนะครับหรือว่า ยังไงดีเดี๋ยวจะบอก นะครับแต้มนี้นะ ปึ๊บปึ๊บนี่แหละก็แบบเก่าแต่ว่าจังหวะนี้เขาไม่มานี่นะ จังหวะนี้เขาแยกออกมา คืออาจารย์ถ้าแบบนี้ เขาบอกชนะ เทคนิคพิชิตชัยหรือว่าหลายๆท่านหลายสำนักชนะไม่ชนะ <laughs> ไม่ชนะครับไม่ชนะ ออกหางก็ไม่ชนะนะครับมันมีโปรแกรม future อยู่ไม่ยากไม่ยากไปเล่นดูนะครับมีโปรแกรมให้ท่าน เดินตามสบายอาจารย์แจกทุกคนโปรแกรม future น่ะเล่นกับมันดูออกหางมันเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยไม่มีทางชนะมัน <laughs> มันเอาเราตายด้วยเสมอได้หมดแหละแต่ว่า มันยุ่งยากนะครับมันก็เสมอได้หมดอะนะครับไปเล่นกับ future ดูอาจารย์เล่นอาจารย์ก็นึกขำอยู่เหมือนกันโปรแกรมตัวนี้มันดีนะ <laughs> มันก็บอกเราหมดนะครับมันลองไปเล่นดูแต่มันก็ เราจะถามมันไม่ได้ก็จริงแต่เราเดินหาดูเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้เราก็เสมอกันหมดเนี่ยไม่ชนะ ไม่ชนะ วิธีที่ดีที่สุดวิธีที่ผมเล่นมานะครับเล่นกับโปรแกรม future ก็แล้วแต่ผมจะขึ้นแบบนี้นะครับ27นะครับก็เสมอกันได้หมด คือเขาต่อแน่นอนนะครับจังหวะนี้นะครับแล้วเราแทรกกินเมื่อไหร่เราจะแพ้เมื่อนั้นนะครับอย่าไปแทรกกินนะครับเพราะเขารับมาเนี่ย เราจะแพ้หมดเลยนะครับนะครับเราจะเดินไหนก็แล้วแต่แพ้หมดนะครับนะไม่รอดไม่รอดนะครับแพ้หมดเลยไม่รอดเลยนะครับ จะเดินไหนก็แล้วแต่เรียบร้อย นะครับ หรือว่าจะขึ้นไปนี่เขาไล่กินโอ้โหนะครับสนิทชิดเชื้อ นะครับ <laughs> แพ้แบบ ง่ายๆเลยแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นแทรกเมื่อไหร่ท่านจะแพ้เมื่อนั้น ก็อย่าไปแทรกแค่นั้นพอนะครับให้เดินไป17ฝั่งนั้นก็เดินตัวอื่นก็จะแพ้เราหมดเหมือนกันเขาก็จะเดินมาแค่28นะครับ เราก็จะเดินไป21บังคับกันเดินทุกตาเลย เขาเดินมานี่เราก็ต่อไปธรรมดาเราก็ชนะอีกนะครับนะ เราก็จะชนะเขาก็เดินไม่ได้ เขาก็จะเดินได้ตัวเดียวมา24เขาก็จะเดินมาเอาไหนล่ะเขาจะเดินมาได้ตัวเดียวมา24เราก็มา21 25นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเข้ามากิน ให้ไปส่งไหม <laughs> หลังจากนั้นเราก็เขาจะเข้ามากินเราก็ปิดนะครับเขาเดินได้ตัวเดียวมา23 จังหวะนี้เราก็ ไป8ได้ ไป3ไป7ได้แต่ถ้ามาวิธีนี้ก็กำชับหน่อยนะครับเพราะว่าเขาก็จะเส้นถ้าเส้นฝั่งนี้แพ้เรานะครับนะ เส้นฝั่งนี้แพ้เรา นะครับเพราะว่าเราเข้านี่เขาแพ้แน่นอนละนะครับนะเขาก็ต้องเส้นให้ถูกทาง นะครับ เขาก็ต้องเส้นวิทางนี้นะครับนะ ครับกินนี่กินนี่ เราเข้ากินเขาก็จะไม่มากเรื่องเขามาจับนี่เรากินมาเขาก็จะเส้นตัวนี้กิน3เหรอ อันนี้ก็จะเสมอกันนะครับนะ นี่ก็จะเสมอง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ แต่ถ้าเขากินทางนี้ล่ะ หมายถึงว่ามานี่ปุ๊บถ้าเราออกทางนี้นะครับ อันนี้ก็ เขาก็ต้องกินแหละนะครับ มันก็ยังเสมอกันได้นะครับ กินนี่กินนี่ นะครับ จังหวะนี้นะครับ เข้ากินฟรีแต้มนี้มันหนีไม่ได้นะครับ เขาต้องปล่อยให้กินฟรีตามจริงแล้วถ้าคนเล่นกันเขาชอบมาจับแต้มนี้มันก็จะเสมอกันง่ายใช่ไหม นี่ใช่ไหมก็จะเปิดออกอันนี้ก็ เสมอกันง่ายๆนี่แหละนะครับนะแต่ถ้าเล่นกับโปรแกรมฟิวเจอร์นะโปรแกรมตัวนั้นอ่ะมันร้ายนะมันไม่กินนะ <laughs> มันก็จะมาจับนี่ปุ๊บมันไม่กินนะครับถ้ามันก็จะเดินตัวนี้ออกมาถ้าเราเล่นไม่เป็นก็แพ้มันถ้าเราเส้นตัวนี้มันก็จะกินตัวนี้ก็เสมอกันนะครับนะก็จะเสมอกัน นะก็จะเสมอกันเหมือนเดิม แต่ถ้ากินตัวนี้มันก็ปัดกันได้อันนี้ก็ยังเสมอกันอยู่นะครับนะก็ยังเสมอกันอยู่เสมอกันเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะมาไล่กินแบบนี้ใช่ไหม เราอย่าหนีมานี่แพ้นะ <laughs> ถ้ามาไล่กินนี่เราก็มาจับนี่กินนี่อันนี้เราก็กินคืนอันนี้ก็เสมอกันเหมือนเดิมก็ไปเดินดูวิธีอื่นก็เสมอนะครับ ก็ไม่ยากอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆวันนี้ก็อาจารย์มีธุระก็จะไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะแสบคอเพราะว่ามัน เนี่ยผมก็ไม่ชอบใส่ผ้าปิดจมูกด้วย มันน่าจะโดนอะไรหรือเปล่า <laughs> นะครับโอ้โหมันฝุ่นทุกวันนี้มันร้ายแรงมากก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนนะ ตัวผมเองก็พยายามจะเซฟร่างกายตัวเองเหมือนกันอ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมันมีอะไรที่หลากหลายให้พวกเราดูก็มีทั้งนะครับโจรก่อนยังมีอีกเยอะแยะแล้วก็มีทั้ง หมากห้าแต้มที่หลายๆแต้มที่ยังพวกเรายังไม่รู้ที่จะมาเดินให้ดูอีกนะครับสนุกนะครับมีแต่แต้มสนุกทั้งนั้นเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้พอแค่นี้นะ